โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขา โต เยนะ ภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆัง อิเม หิสการเร หิยะถาระหัง อาโร ปิเต หิอภิปูชยา มะ สาธุโน ปันเต ภะคะวาสุจิราปรินิพุโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกขตาปันนาการภูเตปฏิคันหา ตุ อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
หันธรรมยังพุทธสะภะคะวะโต ปุปภาคณมการังกะโรมาเสเอง
นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุ ตัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
หันธรรมยังพุทธาภิตุติงกโรมาเส
โย โสตถาคตโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวา โย อิมังโล กังสเทวกังสมา รกังสพรหมกัง สัสสมณพรหมณิงปะชังสเทวมนุสังสยังอภิญญาสชิกตวาภเว เท สิ โย ธัมมังเทเส สิอาทิกัลยาณังมัชเช กัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพพยัญชนะงเกวลปริปุณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเส สิ ตามหังภะคะวันตังอภิปูชยา มิ ตามหังภะคะวันตังศิรสานามา มิ
หันธรรมยังธรรมาภิตุติงกโรมาเส
โย โส สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอ ปะนะยิโกปัจจตังเว ทิตาโพ วินโย หิ ตามหังธัมมังอภิปูชยา มิ ตามหังธัมมังศิรสานามา มิ
หันธรรมยังสังฆาภิตุติงกโรมาเส ง
โย โส สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอันธปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ตามหังสังฆังอภิปูชยามิ ตามหังสังฆังศิรสานามามิ
หันธรรมยังรัตนตยปนมคาทายโย เจวะ สังเวคปริกิตนาปาทานจะพนามาเส ง
พุทโธ สุสุโธ กรุณามหันนโว โย จันตสุธาภรยานาโลจโน โล กัสสปะปุปะกิเลสคาตโก วันทามิ พุทธังอามาทะเรนะตัง ธัมโมปฏิโพ วิยตาสสัทธุโน โยมะคะปากามตะเพทะปินนะโก โล กุตโร โยจตถาททีปโน วันทามิธัมมังอามาทะเรนะตัง สังโฆสุเขตาพยติเขตสัญญิโต โย ทิตสันโต สุขตานุโพธโก โลลาปหิโน อริโยสุเมธโส วันทามิสังฆังอามาทะเรนะตัง อิเจวะเมกันตพิปุชนายกัง วัตถุตยังวันทยตาภิสังขตัง ปุญญังมายายังมะมะสะภุปัทวา มาโหนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเก อุปันโน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก อุปสมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามิสุขตาปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานา มา ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณังปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโค ทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิชังนรปฏิตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ไสยาทิทัง รูปปาทานขันโธ เวทนูปาทานขันโธ สัญญูปาทานขันโธ สังขารุปาทานขันโธ วิญญาณูปาทานขันโธ เยสังปริญญายะ อารมาโนโสภะคะวา เอ วังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนาสภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนี พาหุลาปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนา อนิจจา สัญญา อนิจจา สังขารา อนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนา อนัตตา สัญญา อนัตตา สังขารา อนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขารา อนิจจา สัพเพ ธัมมา อนัตตาติ เอมยัง โอ ทินามหาชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ทุกโขทินาทุกขปเรตา อาเปวนามิมาสเกวลาสทุกขขันธัสสะ อันตกิริยา ปัญญาเยธาติ จิระปรินิพุตัมปิตังภะคะวันตังอุทิสาอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง สัทธาอาคารสมาอ คาริยังปภชิตา ตัสมิงภควติพรัมมจริยังจรามะ ภิกขุนังสิกขาสาชีวสมาปนา ตังโนพรัมมจริยังอิมาสเกวรัสทุกขคันทัสสะ อันตกิริยายา สังวาตตุ
อันธรรมยังตังคณิกาปัจเวคณาปาทังพนามาเส ง
ปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ ยาวะเทวสิตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสมกสวาตาตปสิริงสัพสัมปสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวหิริโกปินาปฏิชาทนาทัง ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวทวายนามัทายนามันดนายนาวิภูสนายะ ยาวะเทวอิมาสกายาสติติยายาปนายวิหิงสุภรติยาพระมจริยานุขหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสา มิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ ปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิ ยาวะเทวสิตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสมกสวาตาตปสิริ งสัพพสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานา รามทัง ปฏิสังขายโยนิโสคิลานะปัจจยาเพสัชชาปริคารังปฏิเสวามิ ยาวะเทวะอุปันนานังวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ อาพยาปัชชาปรมตายา ติ
หันธรรมยังธาตุปฏิกูลปัจเวคณะปาทังพนามาเส
ยะถาปัจจยังปวัตมานังธาตุมัตตเมเวตัง ยาทิทางจีวรัง ธาตุปะปุญชโกจะปุคโลธาตุมัตตโกนิสโตนิชีโวสุญโย สัพพานิปนาอิมานิจีวรานิอาชิกุชนิยานิ อิมังโพธิกายังปตวาอติวิยาชิกุชนิยานิชายันติ ยะถาปัจจยังปวัตมานังธาตุมัตตเมเวตัง ยาทิทางปิณฑปาโต ธาตุปะปุญชโกจะปุคโลธาตุมัตตโกนิสโตนิชีโวสุญโย สัพโพปนายังปิณฑปาโตอาชิกุชนิโย อิมังโพธิกายังปตวาอติวิยาชิกุชนิโยชายติ ยะถาปัจจยังปวัตมานังธาตุมัตตเมเวตัง ยาทิทางเสนาสนัง ธาตุปะปุญชโกจะปุคโลธาตุมัตตโกนิสโตนิชีโวสุญโย ส สัพพานิปนะอิมานิเสนาสนานิอชิคุชนิยานิ อิมังโพธิกายังปตวาอติวิยาชิคุชนิยานิชายันติ ยาธาปัจจยังปวัตมานังคาตุมัตเมเวตัง ยาทิทังคิลานะปัจจยาเภสัชชาปริคาโร อาทุปาปุญชโกจะปุคโลธาตุมัตตโกนิสโตนิชีโวสุญโย สัพโพปนายังคิลานะปัจจยาเภสัชชาปริคาโรอชิคุชนิโย อิมังโพธิกายังปตวาอติวิยาชิคุชนิโยชายติ
อันธรรมยังปฏิทานคาทายโยพนามาเส เอง
ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุโปชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันตะเร เท ราจะมาชานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัพพานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทาราจะปุคลา สังโฆโหตุสมาโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุส ธัมโมสเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุณยามะ ธัมเม อริยปเวทิเต
อันธรรมยังโอวาทปาติโมกขคาถาโย พนามาเส ง
อันติปรมังตโปติติขา ความอดทนคือความอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวทันติพุทธา พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่าพระนิพพานเป็นเยี่ยม นาหิปปชิโตปโรปคาติสมโนโหติปรังวิเหตยันโต ผู้ล้างผลาญผู้อื่น ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ผู้เบียดเบียนผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย เอตังพุทธานาสาสนัง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สัพพปาปัสสะการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวงหนึ่ง กุศลสุปสัมปทา การบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อมหนึ่ง สจิตตปริโยทปนัง การกลั่นจิตของตนให้ผ่องแผ้วหนึ่ง เอตังพุทธานาสาสนัง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อนุปวาโท การไม่เข้าไปว่าร้ายกันหนึ่ง อนุปคาโต การไม่เข้าไปล้างผลาญกันหนึ่ง ปาติโมกเขจะสังวโร ความสำรวมในพระปาติโมกข์หนึ่ง มาตัญญุตาจะภัตตสมิง ความเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนาหารหนึ่ง ปันตัญจะสยนาสนัง การนอนการนั่งอันสงัดหนึ่ง อาทิจิตเตจะอาโยโค การประกอบความเพียรในอธิจิตหนึ่ง เอตังพุทธานาสาสนัง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย